โดยนายวรวุฒิพิรมภักดีนะครับผู้อำนวยการกิจกรรมการตลาดและธุรกิจสัมพันธ์บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยมิสเตอร์เอนริโก กาลิเอรารองประธานอาวุโสฝ่ายการพาณิชย์และการตลาดเฟอร์รารี่ เอส พี เอ ร่วมแถลงข่าวการจับมือเป็นพันธมิตรของสองบริษัทยักษ์ใหญ่ในการสนับสนุนการแข่งขันสุดยอดรถยนต์ซุปเปอร์คาร์รายการ Ferrari Challenge Trofeo Pirelli สองพันสิบสามนอกจากนี้ยังได้ทำการเปิดตัวรถยนต์ Ferrari สี่ห้าแปด Challenge ที่จะใช้สำหรับการชิงชัยในปีนี้ทั้ง ยี่สิบสาม สนามทั่วโลก